แกะให้พี่น้องมึง ห่อละสิบบาท อืม อืม แหนม สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
แล้วมาพ้อกันอีกแล้วในช่องแซ่บแฮง Channel จ้ามื้อนี้ตุ๊กจะพาพี่น้องมากินข้าวเช้ากับ ตำป่นปลากระป๋องค่ะพี่น้องคะแล้วก็ได้ แหนมปลาค่ะ แหนมปลา มาหกอัน มาได้อค่ะพี่น้องหายังแซ่บๆมานั่งกินนำกันจ้า อ๋อก่อนจะกินก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็เบิ่งคลิปของตุ๊กจนจบนะจ้าผักตกแต่งจานมื้อนี้เฮาก็มาแบบหลายจ้ะพี่น้องจ้า มาค่ะแซ่บๆเลยค่ะ อืม แบบเหนียวจ้ะ อืม รสจัดฮะ อืม แหนมปลาค่ะพี่น้อง อืม ข้าวว่าตะกี้กับพริก น้ำแซ่บ เด้งๆ จับอยู่พี่น้อง อืม อืม ผักกระถิน เก็บมาสดๆวังนึงเลยจ้ะ แกะให้พี่น้องมึง ห่อละสิบบาท อืม อืม เอาสีดำๆเลยจ้ะ พอแกะออกเอา อืม อืม แซ่บ กินหน่อยกัน
อืม
เผ็ดอยู่เลยนี่ โคบกพริก อืม
ข้าวเช้าก่อนไปทำงาน
เผ็ดเผ็ด น้ำสาวแอล ไปหรอ ตุ๋ยเลยค่ะ
รถรับซื้อน้ำมันพืชเก่าเครื่องใช้ไฟฟ้าโทรศัพท์มือถือเก่าแอร์เก่าตู้เย็นเก่าเครื่องซักผ้าเก่าปั๊มน้ำเก่าเครื่องบินเก่ามาแล้วครับ รถรับซื้อน้ำมันพืชเก่าเครื่องใช้ไฟฟ้าโทรศัพท์มือถือเก่าแอร์เก่าตู้เย็นเก่าเครื่องซักผ้าเก่าปั๊มน้ำเก่าเครื่องบินเก่ามาแล้วครับ
เขาเขาบอกพริกเขาไปนั่ง
อืม จะบอกนะพริกเอ๋นั่นน่ะพริกเม็ดน้อยอ่ะ
พริกแดงแหละ
อืม
อืม เอานะ
คำใหญ่ๆนะครับ
ต้นปลา เจียวผักกาด ผักกาดขาวใหญ่ แซ่บ อืม แหนม บรรยากาศยามเช้าดีดี อากาศกำลังดีเลยพี่น้อง อืม จับนะ
อืม
แต่ว่ารสจัดแห้ง อืม ผักกาดหิน อืม ผักกาดหินหยอดไม่ไหม้เลยจ้ะ งามขนาด จับ